เข้ามาเป็นครั้งแรกครับทุกคนเนี่ย คือผมไม่รู้อะไรเลยนะ เจอสาวน่ารักหน่อยไม่ได้เลยสันพวกเองเห็นปะ ใช่ ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ คือให้เพื่อนถ่ายให้อ่ะ ถ่ายรูปให้ผมหน่อย
เนื้อหาต่อไปนี้อาจทำให้ผัวเมียทะเลาะตบตีกันเพราะผมเข้าไปจีบ ถ้าผมจีบโดนแฟนใครก็ขออภัยณที่นี้ ผมทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิง และเพื่อสื่อสังคมต่อสาวๆว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงในการที่ผมไปจีบแบบใส่หมวกกันน็อกและขี่รถพุ่งชน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับไปตามชมคลิปกันครับ
เอ้าลืมเลยขอโทษนะครับผมเปิดคลิปว่าลืมเลย ตอนนี้มัวแต่เล่นเกมอยู่ครับผมได้ตังค์แล้วเนี่ยได้ตังค์ไปซื้อหมวกกันน็อกมาเนี่ยเล่นเกมใหม่ๆเนี่ย ได้ตังค์ไปซื้อหมวกกันน็อกเนี่ยเห็นไหมสวยไหมแจ๋วอะได้ตังค์แล้ว คือวันนี้พี่มีเกมใหม่ดีๆมาแนะนำครับผมชื่อว่าเกม Candy Pop นะครับทุกคนเล่นง่ายๆนะแค่เราทำให้ลูกอมตกลงมาเรียงกันเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยแค่กดกดแล้วก็ให้ลูกอมตกมาเรียงกันเราก็จะได้ตังค์แล้วครับทุกคนง่ายๆ และถ้าเกิดใครเล่นได้ถึงคูณ 20 นะครับผมก็จะได้รับอัศจรรย์โบนัสด้วยนะฮะผม และในเว็บนี้พี่บอกเลยนะครับมีมากกว่า1,000 เกมนะฮะ และถ้าเกิดพี่มีเว็บไหนดีๆนะครับพี่จะเอามาแนะนำด้วยนะครับผม และถ้าเกิดใครบอกว่ามาจากช่องพี่ tutaxa นะครับเนี่ยเกมเว็บเนี้ย ก็จะได้ รับโบนัสอีก 100% นะครับผมก็50 คนเท่านั้นนะครับทุกคน แล้วถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเล่นเกมเนี้ยเหมือนกับพี่เนี่ยง่ายๆครับผม @9win ครับทุกคนแอดไปเลย @9win นะครับผมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้พี่ก็จะไปถ่ายคลิปแต่พี่ขอหาตังค์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมไป งั้นเดี๋ยวพี่หาตังค์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปค่อยไปเจอกันที่อันนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ก็เตรียมหมวกกันน็อกเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยงานใหม่โอเคไปชมคลิปกัน โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel tutaxa happy biker นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยเนาะวันนี้ผมมาทำอะไรหรอ ตอนนี้ผมก็รู้สึกงงๆตัวเองเหมือนกันผมมาทำอะไรอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมทำเป็น ยังไงอะ ผมทำคอนเทนต์อันนี้ครับทุกคนเนื่องจากว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าขอสาวถ่ายรูปคู่กับรถนี่ แล้วก็บอกว่าเพื่อที่จะเอาไปลงเพจของช่องผมเองนะครับเป็นช่องทำขึ้นใหม่เนาะ แต่ตอนนี้ผมไม่กล้าเลยครับผมไม่รู้ว่าจะขอใครได้ครับทุกคน เอายังไงดีอะ แต่เราก็อันดับแรกเราขอคอนเทนต์แรกๆต้นๆของเราก็คือเอารถไปหาเขาไปขอคุยกับเขาแหละคืออยากเห็นหน้านะครับคืออยากเห็นหน้าเขาอะไรอย่างนี้ เป็นไปได้เราขอเฟซได้ก็ยิ่งดีนะเดี๋ยวผมจะเปิดวาร์ปให้ด้วยนะครับอันนี้คือการแอบเปิดวาร์ปนะครับ สำหรับใครไปถล่มเฟซเขานะครับที่ดูคลิปผมอยู่ยังไงก็เบาๆด้วยนะครับผมให้เกียรติกันด้วยเนาะ อ่ะก่อนดูคลิปจบยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับผม นี่เดี๋ยว น่าจะเข้าไปได้นะ เดี๋ยวจะขอไปเข้าไปหน่อยนะครับ นี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปหน่อยนะครับทุกคนแฟบ สุดพอดีเลยแฮนด์รถกู โอ้ยโดนจีบโดนแฟนใครก็อย่าว่าผมเด้อ นี่ใส่ชุดนักศึกษาด้วยเทียบเลย โอ้โห น่ารักจัดเลยครับทุกคน เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปได้หรือเปล่า อันดับแรกเลย กูต้องกล้าวะ คือเยอะมากอะครับ แม่งคือเยอะจริงๆ อย่าโดนแฟนคนอื่นเด้อ <laughs> โอ้ถ้าโดนเนี่ยแย่เลยเนี่ย เข้ามาเป็นครั้งแรกครับทุกคนเนี่ยคือผมไม่รู้อะไรเลยนะ โอ้โห ก็คลิปนี้รู้สึกแบบสั่นๆเสริมๆยังไงไม่รู้อะ เราจะคุยกับใครได้เนี่ย ไป ดูดิ แต่ละคนมีแต่แบบอันนี้เรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูลึกๆก่อนผมไม่เพราะว่าผมไม่เคยเข้ามานะผมเข้ามาครั้งแรกเลยว้า นี่ไงนี่ไงขอน้องคนนี้ ขอน้องคนนี้ได้ปะเดี๋ยว นี่ไงเนี่ย น้องครับ คือเราจะกล้าขอไหม เอาไงดี เดี๋ยวขอยกมือเรียกยกมือเรียก เดี๋ยวยกมือเรียกนะทุกคน เขาจะมาไหม เขาจะเรามองเหมือนเรา สั่นสั่นกูสั่น เอาอย่างนี้อย่างนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่า น้องครับเขาจะเห็นไหมเขาจะเห็นเราไหม คือเขาให้จอดไหมกูขาสั่นว่ะ พี่ครับขอแป๊บนึงหน่อยครับ เรียกนั่นแหละครับใช่ ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ คือยืนคู่กับรถผมนี่แหละ
I really, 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 really like you. And I want you. Do you want me? Do you want me to? Oh, did I say too much?
คือยืนคู่กันนี่แหละครับ ขอถ่ายรูปได้ไหม คือให้เพื่อนถ่ายให้อ่ะ ถ่ายรูปให้ผมหน่อย ใช่ คืออยากยืนคู่กับเราอ่ะ
ถ่ายทำไมคะ
ฮะ คือพี่เอาไปลงขอลงเพจได้ไหมครับ
โนหรอ
ใช่ ขอได้ไหมครับ
เพจอะไรคะ
ก็ช่อง tutaxa นะครับผม
ไม่สวยอ่ะ
ก็ได้ทั้งสองคนก็ได้ครับ ได้ไหม ขอสองคนเลยก็ได้ ได้นะให้เพื่อนถ่ายให้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวเพจอะไรคะ
ฮะ
ขอดูเพจก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับได้ อันนี้เดี๋ยวให้ดูช่องเลยก็ได้ เดี๋ยวให้ดูช่องครับช่องนี้ครับ โอ้มือสั่นมือสั่น <laughs> นี่ครับช่องนี้ เคยเห็นไหม คือผมทำ YouTube มาแล้ว
ดู YouTube ไว้ไม่ค่อย
อ่ะขอถ่ายรูปได้ไหม
จะกลับหอแล้วค่ะ
อืม
มีคน คนอื่นก็ได้ค่ะ
<laughs> ถ่ายให้ไหมครับ
อะไรนะคะ
ถ่ายให้ไหม เราถ่ายให้พี่ได้ไหมครับ
ถ่ายให้พี่
เออ อ้าวงง
<laughs> ไม่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวรถมาแล้วเดี๋ยวกลับหอ
เอา โอเคครับขอบคุณมากครับ เฮ้ยไม่ได้ว่ะทุกคน เขาเป็นสั่นๆผมก็เป็นสั่นๆเหมือนกันนะเนี่ย ผมสั่นว่ะ คือคลิปนี้ค่อนข้างที่จะยากว่ะทุกคน โอเค <laughs> โอ้ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเราไปต่อเราไปต่อ เรายังไม่ยอมแพ้เราต้องได้ครับทุกคน โอ้โคตรสวยเลยรถคันนี้ โอ้ น่ารักแท้ เฮ้ยเราไม่ได้สักรูปเขาไม่กล้าถ่ายวะ <laughs> โอ้กูสั่นต้องไม่สั่นเนี่ยอย่าสั่นอย่าสั่น ห้ามสั่น ห้ามสั่นห้ามสั่น เฮ้ยสั่นว่ะสั่นสั่นสั่น อย่าสั่นสิ ทำไมต้องสั่นด้วยครับเนี่ย ทำไมสั่นวะ เออ สั่น เจอสาวน่ารักหน่อยไม่ได้เลยสั่นพวกเองเห็นปะน่ารักปะ ผมว่าผ่านอยู่นะ ไม่ได้เฟซเลยเมื่อกี้ไม่ได้ขอเฟซเลย เฮ้ยไม่ได้เข้าขั้นเลย เนี่ยขอคุยกับเขาปะ กูไม่กล้า เอ้ยกูไม่กล้าว่ะ ว่ะ โอ้ใจตรงนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ยถึงจะได้เนี่ย โอ้คือแบบต้องกล้ามากครับทุกคน โอ้ต้องด้านพอนะถึงจะได้นะ โอ้ แล้วจบคลิปนี้แล้วต่อไปผมคงจะไม่ได้ทำคลิปแบบนี้อีกแล้วนะครับทุกคนคิดว่านะ <laughs> กูจะโดนกระทืบก่อน <laughs> โอ้ไม่รู้ไปจีบโดนแฟนใครบ้างอ่ะ ไป ดูดิ ไม่ได้ขอถ่ายรูปไม่ได้สักรูปเลยเนี่ย รูปเลยเนี่ย คือ 80% เขาน่าจะมีแฟนแล้วอะครับทุกคน โอ้โห ดูดิ สถาบันการบันเทิง เต็มเลย โอ้ย เขาเหมือนเขาจะมองเราเหมือนเป็นโรคจิตไปเลยก็ได้ครับทุกคน คือน่ารักกันหมดเลยครับ ไม่มองกูจัง <laughs> กูมองตามเลยเหรอ โอ้ หาตรงนู้น โอ้พา คลิปนี้ก็ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ยังไงผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้แล้วครับนะครับทุกคนผมปรากฏว่าไม่สำเร็จนะครับขอถ่ายรูปไม่ได้ครับไม่สำเร็จจริงๆนะครับทุกคน ก็ผมก็เท่าที่ผมรู้แล้วคือผมก็ดีใจนะ ทำไมถึงดีใจหรอเพราะว่า คือมีผู้หญิงที่แบบปกป้องกันตัวเองอ่ะ คือแบบว่าผู้หญิงอ่ะเขาปกป้องตัวเอง คือแบบยังไงอ่ะกังวลว่าคนที่มาถามมาขออะไรอย่างเงี้ย จะเอารูปเราไปอะไรไปทำเสียหายหายหรือเปล่ามันมองได้หลายแบบนะครับทุกคน คือเขาไม่รู้จักเราเรายังไม่ดังพออะไรอย่างเงี้ย คือเขายังไม่รู้จักเราอะไรอย่างเงี้ย ก็มันมีหลายกรณีนะผมก็เอารูปไปทำเสียหายก็มีมาเยอะนะครับทุกคนก็ผมก็เข้าใจนะในคลิปนี้เราสามารถมองในมุมนี้ได้ เพราะเราในความตั้งใจของเรามันอาจจะไม่ได้เอาไปทำแบบเสียหายก็จริงแต่เรามองในมุมของเขาอ่ะเขาอาจจะคิดว่าเราเอาไปทางเสียหายหรือว่าเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วเราเอารูปเขาไปลงคู่อย่างเงี้ย สุดที่รักอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้ครับทุกคนมันก็มีหลายมุมมองเนาะ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องๆเขาด้วยนะครับแต่อีกอย่างผมต้องขออนุญาตเอาคลิปนี้มาลงนะครับขอไม่เบลอหน้าด้วย สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ